สวัสดีครับ วันนี้มาอนุญาตรีวิวนะครับ พระพุทธรูปเนื้อทองเหลืองพ่นทองนะครับ หน้าตัก สี่สิบ นิ้วนะครับ พูดง่ายๆคือเป็นวัสดุทองเหลืองพ่นทองนะครับ ครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางสมัยสุโขทัยนะครับ ที่มีความงดงามนะครับหน้าท่านยิ้มนะครับหลายท่านนั้นสนใจอยากจะสร้างพระประธาน ไว้ ในพระพุทธศาสนานะครับการเราที่เราได้สร้างพระพุทธรูปครั้งหนึ่งในชีวิตนั้นถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดนะครับเป็น ความโชคดีของชีวิตและก็ครอบครัววงครอบครัววงตระกูลของเรานะครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่กำลังมองหาพระพุทธรูป ที่อยากจะสร้างพระพุทธรูปถวายวัดโดยเฉพาะวัดที่ยังไม่มีพระประธาน หรือว่าวัดที่มีพระประธานแล้วอยากจะถวายไปเสริมก็ยิ่งเป็นการดีนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ นะครับถึงจะมารีวิวให้ท่านเห็นหลายท่านนั้นอยู่ไกลนะครับอยู่ต่างจังหวัด นะครับก็อยากให้เห็นองค์ท่านจริงๆเหมือนที่ท่านได้มาที่ร้านบุญสังฆภัณฑ์นะครับ ได้มาเลือกซื้ออที่ร้านของเรานะครับ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ จะสังเกตว่านะครับองค์ท่านนั้นนะครับสมส่วนไม่อ้วนไม่ผอม นะครับไม่อ้วนไม่ผอมแล้วก็ฐานบัว หน้าตักสี่สิบนิ้วนะครับหน้าท่านยิ้มอิ่มนะครับมองแล้วก็อิ่มบุญนะครับเพราะฉะนั้นถูกต้องตามพุทธลักษณะ ทุกประการนะครับก็อยากให้ท่านได้เห็น ในมุมมอง รีวิวขององค์ท่านจริงๆนะครับอันนี้คือวัสดุทองเหลืองนะครับให้ท่านเห็นได้หลายมุมทั้งมุมใกล้มุมไกลมุมเต็มองค์นะครับ ว่าท่านอยากอยู่ที่บ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับท่านก็สามารถ สั่งพระพุทธรูปไปถวายที่วัดได้โดยสะดวกนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางมานะครับท่านดูรีวิวนี้ท่านสามารถตัดสินใจได้เลยเพราะนี้คือบล็อกองค์พระองค์จริงของทางร้านบุญสังฆภัณฑ์นะครับ ครับนี่คือพระพุทธรูปหน้าตักสี่สิบนิ้วนะครับหน้าตักสี่สิบนิ้วนั้นก็คือวัด ที่เสียนที่หน้าตักนะครับก็คือเข่าซ้ายไปขวาได้สี่สิบนิ้วเดี๋ยวจะให้คนมายืนเทียบดูนะครับ อองค์พระองค์นี้นะครับท่านสั่งที่ร้านนะครับแกะสลักชื่อเจ้าภาพให้ฟรีนะครับจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วของประเทศไทยของเรานะครับออยากจะเล่าให้ฟังว่า ไปประเทศเพื่อนบ้านของเราไม่ว่าลาวเขมรพม่าก็เราก็ส่งไปหมดแล้วรวมทั้งออกไปต่างประเทศนะครับลงเรือไปสหรัฐอเมริกานอร์เวย์เราก็ ส่งไปหมดแล้วนะครับเกือบทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้น อองค์นี้จะรีวิวให้ท่านเห็นนะครับว่า ภูมิพิมพ์พระพุทธรูปปางสุโขทัยหน้าตักสี่สิบนิ้ว อ่าเดี๋ยวคนยืนเทียบหน่อยครับ อ่ายืนเทียบนะครับ คนที่ยืนนั้นความสูงหนึ่งร้อย หกสิบเซนนะครับเดี๋ยวจะวัดฐาน ฐานล่างพระพุทธรูปนะครับว่าขนาดหน้าตักเท่าไหร่นะครับขนาด ความกว้างเท่าไหร่นะครับเผื่อที่ท่านจะไปสร้างฐานพระประธานไว้รองรับนะครับ
เมตรยี่สิบห้าเซน
เมตรยี่สิบห้าเซนนะครับ ฐานกว้างเมตรยี่สิบห้าเซนเอาความลึกครับ ความลึกจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับก็คือตรงกลางนั่นเองนะครับ ความลึกนะครับเราจะได้เห็นความลึกนะครับว่าลึกเท่าไหร่เวลาเราไปสร้าง
เจ็ดสิบเซน
เจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบเซนนี่สร้างฐานนี่ก็เผื่อไว้ประมาณหนึ่งเมตรกำลังดีครับคุณลูกค้าครับนะครับความลึกความสูงครับคราวนี้เอาความสูงนะครับความสูงรวมนะครับจากฐาน ฐานล่างฐานฐานล่างสุดถึงบนสุดนะครับเนี่ย ให้ท่านเห็น นะครับเห็นกันแบบจริงๆเลยนะครับเหมือนที่ท่านมาเลือกซื้อ
ร้อยแปดสิบสามเซน
หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนนะครับ
สาม
ความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนเห็นไหมครับว่า เศียรของท่านนั้นนะครับสุดเลยหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนนะครับ นี่คือองค์พระพุทธรูปหน้าตักสี่สิบนิ้วนะครับเดี๋ยวให้คนนั่งคู่เข่าที่ว่าจะอยู่ระดับไหน นะครับเห็นไหมครับ ถ้าคนนั่งคู่เข่าก็จะอยู่ระดับนี้นะครับเป็นพระประธาน ใน ศาลาในโบสถ์ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ว่า แม้แต่ศาลาใหญ่ก็เป็นพระประธาน ได้นะครับนี่คือพระพุทธรูปหน้าตักสี่สิบนิ้วทองเหลืองพ่นทองนะครับ ส่วนราคานั้นรบกวนโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาถามร้านบุญสังฆภัณฑ์นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ แปด แปด ห้า แปด ห้านะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ แปด แปด ห้า แปด ห้าหรือว่าตามที่ขึ้นอยู่ หน้าจอนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับนี่ให้ท่านเห็นใกล้ๆอันนี้เป็นปางมารวิชัยนะครับ พระสุโขทัยนั้นจะมีอยู่สามปางนะครับก็คือ ปางมารวิชัยก็จะปล่อยมือลงมานะครับมือหนึ่งนะครับพระหัตถ์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ปางสมาธิ ก็จะมือประสานกันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ปางประธานพรนะครับ ครับให้ท่านเห็นองค์จริงๆภาพจริงของพระพุทธรูปหน้าตักสี่สิบนิ้วนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับจริงๆท่านสอบถามอยากให้แอดไลน์นะครับอยากให้แอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามานะครับจะได้ รวดเร็วนะครับถ้าคอมเมนต์ที่ รีวิว หรือว่าที่ใต้คลิปนี้อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับต้องกราบขออภัยขอบคุณมากๆนะครับท่านติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ปรึกษากันก่อนได้นะครับการสั่งพระพุทธรูปนั้นนะครับอยู่ที่ความศรัทธาอยู่ที่ความตั้งใจของเรานะครับที่อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลเป็นอนุสรณ์ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาของเรานะครับการสร้างพระพุทธรูปนั้นก็มีอานิสงส์นะครับ หนึ่งและที่สำคัญละเราได้ ทำบุญสร้างกุศลได้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการถวายพระพุทธรูปนี้ นะครับถือว่าครบหมดเลยได้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพราะว่าเราสร้างพระประธานไว้ในพุทธศาสนาเนี้ยนะครับองค์ท่านก็จะอยู่เป็นร้อยปีเวลาคนมากราบไหว้นั้นสายทานศรัทธาก็จะหลั่งไหลนะครับบุญกุศลก็จะเกิดกับผู้มี จิตศรัทธาและก็ผู้ที่เป็นเจ้าภาพได้สร้างพระประธานนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ท่านติดตาม รับชมรีวิวของเราอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับเพราะว่าจะรีวิวอำนวยความสะดวกให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญที่อยากจะสร้างบุญสร้างกุศล นะครับฝากไว้ในพุทธศาสนานั้นให้ท่านได้ รับชมสิ่งของทำบุญแบบว่า สะดวกสบายนะครับเหมือนท่านได้เดินมาที่ร้านของเราโดยตรงเลยนะครับได้เห็นสินค้าองค์จริงรีวิวจริงนะครับไม่มีภาพตัดต่ออะไรนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ